ที่เก่าอีกแล้วทำอะไรกันคะ ตั้งใจมากๆเลย
มูวาล่า
อือหือระบายสีแล้วกันเหรอคะ ไหนคนนี้ คนนี้เรียกร้องสไปดี้อีกแล้ว โอ้โห
เออสไปดี้อีตมู
แล้วคนนี้ล่ะทำอะไร
ล่า
โอ้โห คนนี้อาศัยเร็วเร็วเร็ว อืม พี่พวินเขา noggrant ค่ะฮันนา
มามา
Måla väldigt noggrant titta
มาอันนี้ปิดสปินอันนี้สไปเดอร์อันนี้กูสไปเดอร์
คนไหนชื่อ Ghost Spider
อันนี้อันนี้อันนี้
Yes อันนี้เขียนว่าอะไร Spidey
สไปดี้
and his amazing friends
ทำไมอันนี้มันไม่ออก
ใช้สี อ่า ก็หาสีใหม่สิคะ สีลีลานะมันเสีย มันแห้งแล้วไงคะอืมมันแห้งแล้วค่ะ
ใช้ของกีตาร์
อืม โอ้โห ภาวินตั้งใจมากเลยลูก อือหือ ภาวินนี่เก่งมากๆ ตั้งใจมากๆสุดๆ อ่า ไหนวันนี้ขอโชว์แผลหน่อย วันนี้ภาวินได้รับบาดแผลที่ใบหน้านะคะ แต่ว่าภาวินไม่โกรธเพื่อนใช่ไหม เพื่อนทำรถข่วนใส่หน้า เลือดออกนิดหน่อย ภาวินไม่โกรธเพื่อน เพราะว่าเล่นกัน
ที่จุด
อืม
แอนิเมชั่นสวย
แล้วคนนี้คนนี้รำล่าเนี่ยที่โรงเรียนใช่ไหม ล้มที่โรงเรียนใช่ไหม น้องไอด้าล้มที่โรงเรียนเหรอ วิ่งเร็วอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งแล้วรำล่าเหรอหรือไง ทำยังไง ทำไง
อีจะทำแบบนี้
อ่า ล้มเลย
วิ่งแล้วก็ล้มวิ่งแบบนี้แล้วก็ล้ม
ล้มแล้วเจ็บไหม แล้ว slå i huvudet ไหม
ไม่เจ็บ
Slog i huvudet ไหม ไม่ ไม่เจ็บหัว ไม่โดนหัวใช่ไหมคะ โอเค
แต่อีตาวิ่งไปทางหมาอีตาวิ่งทำแบบนี้แล้วก็ล้ม
แล้วทำไมลูกชอบล้มอ่ะ
ที่ลุงปัน
ทำไมชอบล้มตลอดเวลาหึทำไมชอบล้มตลอดเวลา
เพราะว่าอีตาชอบล้ม
ก็เดินให้มันดีๆสิ เอ๊ะจะวิ่งให้มันล้มทำไม พี่ภาวินไม่เอาเข้าปากลูกมันสกปรก มีคนจับหลายคนแล้ว มีคนมาจับหลายคนแล้วลูกไม่เอาเข้าปาก โอเคนะ ว้าว ตอนนี้ภาวินกำลัง måla Ghost Spider
วะ
ว้า ตอนนี้สไปดี้เสร็จแล้วใช่ไหม อ๋อ สไปดี้เป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค
สปินต้องมีสีเหลือง
อ่าฮะ
ด้วย
คุณเอดาลินคะ
แต่สปินชอบสีเหลือง
คุณเอดาลิน
กับสไปดี้
คุณโมล่าดีๆค่ะ
ชอบสีมาม่าทำไมใครเอาออกมาเล่นอ่ะ
ก็เขาออกมาเล่นแล้วเขาไม่เก็บไง เดี๋ยวเราต้องช่วยมิเกล่าเก็บด้วยนะ โอเคไหมคะ ช่วยมิเกล่าเก็บนะ
โอเค เดี๋ยวอีตารีบไปรีบรีบสปินไปเก็บเลย
อ่า แล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วเขาจะให้เราช่วยเก็บของด้วยนะคะ อืม อ่า โอเค ตอนนี้แค่นี้ก่อนให้เด็กๆตั้งใจ ระบายสี พี่ภาวินอยู่ที่นี่ระบายสีตั้งใจมาก ระบายไม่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 ออกข้างนอกเลยเห็นไหมเก่งมากเลย
เอ่อ
รู้ว่าสีอะไรเป็นสีอะไรแล้วก็จำสีได้ด้วย
อันนี้อีจะชอบ สี สี สีสีลีลา
อืมโอเค โอเค
อีจะชอบสีลีลา
โอเค น้องเอด้าสวัสดีสวยๆให้มาม่าดูหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ครับสิคะ เอา สวัสดีค่ะ เอาเอา
สวัสดี
เอาเพนหน้าออกก่อน
แต่ห้องเอา
เอาเพนหน้าออกก่อนแล้วสวัสดีสวยๆ
ไว้ตรงนี
เพนหน้าวางไว้ก่อน
้
แล้วสวัสดีสวย
สวัสดีครับ
ๆเออสวัสดีค่ะ สวยมาก สวยมากภาวินสวัสดี สวัสดีครับให้ดูหน่อยได้ไหม
จะ
ใช้มือ ใช้มือ
สวัสดี
ใช้มือ
สวัสดีครับ
เก่งมาก หล่อที่สุด โอเค bye bye
บายบายมาม่า
bye bye เลยหน้าอย่างนั้นนะไหนดูคนกินข้าวเลอะสิขี้มงขี้มูกกังหมดแล้วเนี่ยดูดิ เอ้า คุณจะไปเยิมมากอะไรตรงนั้น ฮะ คุณนี่มันดื้อจริงๆเลย คุณนี่มันดื้อจริงๆเลย ขอดูหน้าหน่อยสิ วันนี้แดดออกอากาศดีอบอุ่นอยู่ใน ห้อง ไปแล้วค่ะ มามาบ๊ายบายแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม